อุทัยธานีประเภททั่วไป ควายเผือกเพศเมียรุ่นฟันน้ำนมสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรขึ้นไป รางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สองได้แก่กระบือ หมายเลขสี่หนึ่งสี่ของคุณอาทิตย์ขุนแก้วชื่อพลอยชมพู รับมอบ ถ้วยรางวัล พร้อมด้วยเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ คนกันท่านนวล ชื่อแก้วกัลยา รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาท ตำบลบางพลีใหญ่ ชื่อนุ่มนิ่มครับ เพศผู้วนไปทางนู้นดีกว่าครับเพศผู้วนไปทางนู้นเลยครับไล่ห้าสี่สามสองหนึ่งเลย ประเภททั่วไปเพศผู้ฟันน้ำนมสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรครับ รางวัลชมเชยลำดับที่สองครับได้แก่กระบือหมายเลข สามสี่เก้าครับของนาวาเอกนาวากาศเอกบรรลือสุรศรีหนาถนะครับ จากสุรศรีหนาถฟาร์มนะครับสระบุรีนะครับเจ้ายอดรักนะครับเดินวนมาฝั่งนู้นเลยนะครับ ตัวที่จะส่งมอบนะครับให้เตรียมควายไปเลยนะครับตัวจะส่งมอบ นะครับและรางวัล รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับ ได้แก่กระบือหมายเลข แปดศูนย์ครับของคุณอภิมุขกลิ่นจันทร์ครับ จากสำนักบารมีนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีชื่อพลายสยามแปดแปดครับ จูงมาใกล้ๆเลยนะครับจูงมาจับมาใกล้ๆ ที่สาม <laughs> ไม่ต้องสลับเลยนะครับ นะครับสำหรับรางวัลที่สามนะครับจะได้โล่รางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทและ ประกาศเกียรติคุณนะครับ กระบือตัวส่งมอบมาเข้าสนามเลยนะครับทีมงานพร้อมนะครับเสียครับ รับโล่รางวัลนะครับถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินรางวัล สามพัน บาทและประกาศเกียรติคุณครับ ชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขสามสามหกครับของคุณสิทธิพันธ์ศรีแสงต่อครับจากใจแสวงฟาร์ม จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับชื่อมาคะ ส่งมอบอยู่ไหนครับสิครับ ทีมงานพร้อม มาคะครับชื่อมาคะควายครับหนึ่งนะครับที่ทำการประกวดนะครับ อ่านะครับ ก็ เดี๋ยวขออีกหนึ่งฉากนะครับรัฐมนตรีสองล้านห้าแสนบาท ครับ อันนี้นะครับนะถ้าให้อธิบายความหมายนะครับขึ้นอยู่ที่เขาซื้อเนี่ยซื้อจากหนาลึกนะครับเหมือนตู้เย็นสะโพกมีส่วนกล้ามเนื้อที่ดีนะครับนะโคนหางแน่นจับแน่นข้อขาดีนะครับตัวนี้นะครับ จาก ชื่อเจ้าพงเทพนะครับเจ้าพงเทพค่าตัวสอง ล้านห้าแสนบาทนะครับจากวิไลฟาร์มจังหวัดมหาสารคามสู่ชัยยันฟาร์มจังหวัดชลบุรีครับคนไหนขายครับยกมือคนขายยกไหนอ๋อตรงนั้นคนซื้ออยู่ตรงไหนครับนี่ครับเสี่ยโอนะครับสนับสนุนงานควายของเรามาโดยตลอดนะครับ นะเสี่ยโอชัยยันฟาร์มนะครับจังหวัดชลบุรี รัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการของเรานะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีท่านนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ล้านแต่บริหารจัดการเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ทีแรกว่าจะมามาส่งมอบในงานเรานะครับแต่ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับของพี่น้องเกษตรกร